น่าจะพวกเล่นของนะครับนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะช่วยเขานะ ผมจะดึงออกนะ นี่ครับ
เป็นปอบมั่ง เป็นวิญญาณชั่วร้ายมั่ง จะมาทำร้ายคนดึง
ซื้อลอตเตอรี่ พลัส โหลดแอปนก พลัส
เปิดใจหนุ่มดำน้ำหาสมบัติเจอไหโบราณ ดึงตะปูที่ปักกลางอกตุ๊กตาออกไม่กลัวอาถรรพ์เพราะว่าอยากจะปลดปล่อยให้เขา เรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามได้ใน New Plus วันนี้ค่ะ
ผมไปดำน้ำอยู่ที่หน้าวัดบางแก้วครับผม นะครับ ทีนี้ รู้ รู้สึกวันที่ ยี่สิบสาม ครับผม
อือฮึ
ครับ ก็ ก็ผมเป็นคนคุมเครื่องดู ดึงสายข้างบน ลูกน้องก็ สอง คนก็ดำลงข้างล่างครับผม นะครับ ทีนี้มี
คืออาชีพของเราคือหมาย ดำน้ำหาของเก่า อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ครับ ดำน้ำหาพวกของ พวกเหรียญโบราณตาม ตาม ตาม
อืม
แม่น้ำ อะไรประมาณนี้ครับผม
อือฮึ
ครับ ๆ ก็ น้องคนหนึ่งเขาไปใช้เครื่องไอ้ตัว ตัว ตัวตรวจหาโลหะนะครับ ตัว ตรวจจับโลหะ แล้วก็ไปไปเจอโลหะ
ค่ะ
เขาก็ คุ้ย ๆ ดูก็ เขาก็ มันอยู่ มันอยู่ในชั้นโคลนนะครับ โคลนมันปิดทับอยู่นะครับ เขาก็ดึงขึ้นมาก็รู้ว่าเป็นไหแล้ว
อือฮึ
เพราะว่าก็เคยเจอกันไหแบบ ป ประมาณแนว ๆ เนี้ย แต่ว่ามัน มันไม่มีผ้าปิดข้างบน แต่ลูกเนี้ยมันพิเศษคือมันมีผ้าปิด
อืม
แล้วมัน เอ่อ pinpoint มันจิ้มร้องครับผม เขาก็เลยเอาขึ้นมาให้ผมดู
ค่ะ
ผมก็ <tsk> เอ๊ ก็ ก็ยัง ก็เริ่ม คิด ๆ มา ว่ามันเป็นอะไรนะ มัน เพราะมันมี มันมี มันมีผ้าปิดไง
อะฮะ
แล้วก็รู้ว่ามัน มันต้องขลังอะไรสักอย่างแบบเป็น เป็นพวกของอาคม อะไรประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเราก็เห็นตามในนงในหนัง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เราก็
ค่ะ
เอ๊ะ จะแกะกันดีไหม อะไรประมาณนี้ไง แต่สุดท้ายก็คือสรุปว่าก็ต้องแกะดีกว่า เพราะว่ามันเผื่อเป็นของมีค่าไง นะครับผมเนาะ
อ๋อ ตอนแรกที่เราแกะ ที่เราเห็นเป็นหุ่นเนี่ย แล้วเราแกะออกมา คือเราคิดว่าข้างในน่าจะไป มีของมีค่า อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่ครับ ก็คิดว่าอาจจะเป็นพวกไหเงิน ไหทองคำ อะไรอย่างเงี้ย
อ
ตามภาษาคนืหาของเก่า
ม
อะไรประมาณนี้ครับผม
อะฮะ
อะฮะ ทีนี้ก็แกะ แกะออกมาก็เป็น เป็นหุ่นเทียนที่เขาพันด้ายสายสิญจน์ แล้วก็ปักด้วยตะปูสังฆวานรครับผม ปักที่อกเลยครับผม
อืม
เออ ราว ๆ นั้นครับผม
แล้วตอนที่เราแกะหรืออะไร แล้วเรากลัวไหมพี่ เพราะตอนนั้นพี่ก็บอกว่าแบบ เออ มันลักษณะก็คล้าย ๆ กับของขลังอยู่ อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ ๆ ก็รู้สึก ก็กลัวบ้างนะ แต่ก็นึก นึกในใจว่า เอ๊ เรา เราช่วยเขาดีกว่า เราช่วย เรา เราช่วยปลดปล่อยเขาดีกว่าเนาะ ก็เลยดึง ไม่ได้คิดอะไรมากมาย ก็เลยดึงตะปูออก แล้วก็หุ่น ย หุ่นโยนน้ำทิ้งไปเหมือนเดิม
อืม
อะไรประมาณนี้ครับผม ครับ
แล้วแล้วตอนนี้ไหอยู่ไหนอะคะ?
ไหก็ ก็โยนทิ้งน้ำหมดแล้วครับผม มันก็ไม่มีนะครับ เพียงแต่ว่าเรา ใจเราอะ เพราะว่าเราไปอ่านคอมเมนต์ที่ว่า <chuckles> เขาพิมพ์กันมาก็เป็นปอบมั่ง
<chuckles>
เป็นวิญญาณชั่วร้ายมั่ง อะไรจะ จะ จะไปทำ
อืม
จะมาทำร้ายคนดึง อะไรประมาณเนี้ย คนดึงออก
เออแบบเข้าตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ ใช่ ๆ ๆเราก็รู้สึกไม่ดีเราก็
อ๋อ
ผมกับน้องก็ไป รด หารดน้ำมนต์กัน อะไรประมาณนี้ครับผม ไม่มีอะไรมากมาย
อืมแต่รดน้ำมนต์เรียบร้อย
ใช่ครับ ใช่ๆ ๆ
อืม
แต่เพื่อความชัวร์ขออาบน้ำมนต์กันไว้ดีกว่าแก้จะได้แคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ พลัส โหลดแอปนก พลัส
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบสอง ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ